รอแป๊บนึงอ่ะมึงรอแป๊บนึง
แป๊บแป๊บคนเราอ่ะอีกสองชั่วโมงครึ่ง
นี่ไงมึง
เออแป๊บคน
ปะวะ
นี่ไงกำลังเข้าไป
เรายี่สิบนาทีนะเว้ย
มึงอย่าบ่น
ยี่สิบออมึง
นี่กูให้เวลาเตรียมตัวมึงด้วย
สองชั่วโมงครึ่งนี้
ก็เอาไอ้เหี้ย อะไรวะไอ้
แป๊บไอ้กาสองชั่วโมงครึ่งนะเว้ย
เออนี่กูให้เวลาเตรียมตัวมึงแล้วด้วยไอ้เหี้ยดูมึงทำตัวเดี๋ยวไว้เจ๊
ไอ้เหี้ย
ไอ้กามึงรู้ว่ามึงส่งเพื่อนมึงอะไปนั่งฟิตเนส
ไอ้เหี้ยเสียงมันขาดหรือเปล่าวะหรือไอ้เหี้ยอะไร
เสียบัญชาเสียบัญชา
เสียโอกาส
ไอ้เหี้ยมันมันจำกูระแวงว่าคอมกูกากหรือเสียงมันขาดไอ้เหี้ยเลย
ยังอยู่ดียังอยู่ดี
มึงอะไอ้เหี้ยทำพวกกูระแวงไงแต่ว่าไอ้เหี้ยมันจะมาจริงปะวะ
เนี่ยผม
มาไม่มา
ผมบิดครับ
เอ้ย มหาเศรษฐีอะ
ไอ้เจมมันทิ้งท้ายไว้โคตรเหี้ยเว้ยมันกูถามว่ามึงมาวะไอ้เหี้ย <laughs> สาร PUBG กูแล้วมันเขียนผิดครับไอ้เหี้ยกูแบบฮะ
<laughs> แรงมาก
กูมึงไอ้
แรงมาก
message ถามเสร็จกูโทรถามโอเคบอกแป๊บหนึ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันโทรทุกทางเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> คือเขาเรียกว่ามี connection
เหี้ย
มี connection ทั่วไป
โทรจี้กว่าเมียกูอีกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอยากเล่น
เออ
PUBG
เพื่อนมึงอยากเล่น PUBG อ่ะ
ไอ้มันจี้กว่าเมียกูอีกไอ้เหี้ย
บับบูจี ฟอร์ตี้ไนน์นะเว้ย
แม่งเอ้ยสมอง PUBG สัตว์เร็วชวนกูไอ้เหี้ย
ก็อยากเป็นไอ้นี่วะ
ไอ้ชวนเหี้ยไม่อยากเล่นกับมึงกูเลย
แล้วมึงจะเรียกมาทำเหี้ยถ้างั้นไหน
กากากาเป็นซิมบับเวบอยดีกว่า
ไปไงวะ
ไอ้กาดริปออนกาดริปออน
เหี้ยมึงเห็น มอเตอร์ไซค์คันข้างหลังกูไว้เนี่ย
แม่งก็ใส่
ไอ้เหี้ย
เย็ดเค ไลไลแล้ววะกูกา
ลาย ลายเสือไอ้เหี้ย
ลายเสือดาวอะ
กูเพิ่งเห็นกู
เหมือนกางเกงในอะ
เอ้ยกูปกปกติกูต้องอยู่สีอะไรวะสีเลขสี่ป่ะ
ไม่ปกติเลขสามมึงอะ
กูต้องอยู่เลขสี่เออกูอยู่เลขสี่
อ๋ออ๋อกูต้องอยู่สีฟ้ากูไม่รู้ เออนั่นแหละช่างมันเถอะ
นานมาก นานเกินไป
เอาว่ากด
นี่นี่
เว้ย
กดไปเถอะ
นี่นี่นี่ไปแล้วน้อง นี่พี่พี่กลายเป็น terrorist เป็นแอฟริกัน
เออเลย เหี้ยกูเห็นมึงถือยูซี่อะไอ้กูเห็นมึงถือ ยู เอ็ม พี อะ
เป็น terrorist เนี่ยอุ้มสี่สิบห้ายิงมึงอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจดมันถือลูกซองแฝด
กูเห็นมึงถือลูกซองแฝดเอิร์ธไอ้เหี้ย
เจ็ด โหดมาก กูเห็นมึงอะถือแฟดไอ้ก้าถือไอ้ไรโน่อะไอ้จุดสี่ห้าลูกโม่ไอ้เหี้ย
ลูกโม่อะ กูเห็นไอ้เจดถือลูกซองแฝดใส่เสื้อสีเหลืองไอ้เหี้ย
กูก็เห็นไอ้เจ๊สีลูกซองแฝดแต่สีเหลือง
ไอ้เหี้ยทำไมกูถือลูกซองแฝดไว้
ไอ้เหี้ยสภาพสภาพแม่งคือแบบไอ้เหี้ย
ไม่รู้อะ
บุหรี่
เพื่อนเพื่อนกูหลงไหลในดีทีทเวลเหี้ย
บุหรี่ช่วงโควิดไอ้เหี้ยมึงดูดิ มึงดูบุหรี่โควิดนั่นดิวะ
มึงรู้ป่าวว่าทำไมมันถึงถือลูกซองแฝด
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
มึงช้าไง
<laughs>
ไอ้สัส ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
โคตรคิดถึง
มึงไม่ต้องพูดนะอยู่เงียบๆชู้ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
ชิบหายเลยคำนี้ มึงมึงมึงเป็นงั้นเป็นเพราะอะไรวะมึงชาย
ไอ้เหี้ย
แม่งบ่นว่าช้าไอ้เหี้ยกว่าแม่งจะมาไอ้สัสจะปิดอยู่แล้วนะมึงเนี่ย
เออผมให้คุณเตรียมตัวไง
ไอ้เหี้ย
ชอบคิดถึงชิบหายเลยคำเพี้ยน
เออ
ผมไม่ได้ยินมานานมาก นะ
เข้าใจไหมเจ๊
ร้อยเอ้ยไม่ร้อยยี่ดิเหี้ย
เนี่ยอันเนี้ยกูกูช้าแน่ๆเลยไอ้เหี้ย
ทำไมเจ๊ยังลงไม่เสร็จเหรอ
เฮ้ยมาแล้ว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 
อ๋อ นึกว่าคอมกากมากเลย
เมืองเมืองสุดที่รักอ่ะเออสุดที่รัก
เหมือนที่รัก
โอ้โหไอ้เหี้ย คิดถึงจังเลย
เฮ้ยไอ้ก้าไอ้ก้าอัปเดตใหม่เขามี
ไอ้สัตว์
เออ
สายเขามีสายที่โยงให้มึงด้วยวะเออ
เออเขามีสายเรือให้มึงด้วยสัส
เขา
ผีไปทำเหี้ย
เหี้ยสายจูง
เขากลัว
เขาออกไปทำ
หมา
เขากลัว
เหี้ยเลย
เขากลัวมึงขึ้นพลาดไอ้เหี้ย
เหี้ยเขามีสายจูงหมาให้มึงด้วย
Bro what the fuck
แฟลชแบ็กลงลงน้ำโดดลงน้ำอะไอ้เหี้ยโดนเรือชนเลย ผีไป
ไอ้เหี้ยมึงมึงว่าเรือชนกูตายวะแผลไอ้เหี้ยดำเลยเลือด
ไม่ไม่มีโอกาสที่สองก็แบบ
<laughs> หมดแล้วหมดเลยเหี้ย
อยากรู้จัดให้ไอ้เหี้ย
ไอ้
ไป
อยากรู้
เหี้ย
ยาวเลยเพื่อนกู
เหรอไปดิไอ้เหี้ย
เหี้ยมนุษย์เราควรหยุดแสวงหาความรู้ได้แล้วนะไอ้เหี้ยแม่งมีแต่ความตายสัตว์ แม่ง
ไอ้เหี้ยมึงไม่รู้หรอว่ากว่าเขาจะรู้ว่าเห็ดกินได้เขาตายกี่คนในเจ
โอ้โหเหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ประวัติศาสตร์มนุษย์แม่ง
ก็เขาจะรู้ว่าเบอร์รี่ดำมันยาสลบเขาก็ตายกันหมดแล้วเว้ย
กูจะลงยังไงให้มันถึงเมืองมันวะไอ้สัตว์ กูได้ไปต่อรถแน่เลย
เหี้ยนั่งนั่งนั่งตายนอนตายกันไปไม่หยุด นะเว้ยมันมาร์กไงวะเฮ้ยนี่มันสี่เหลี่ยมตำนาน
แต่ก็มึงจะได้รู้ ไอ้เหี้ยเจแต่มึงลองหามุมสามเหลี่ยมดิ
<laughs> มีให้
ถามเดียว
แต่
ไอ้เหี้ย
มึงลองหาดิว่าเส้นสีเหลืองยาวเท่าไหร่ไหมเจ๊
มันต่างกันตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ถ้ากูให้มุมนี้ยาวสี่
กูให้มุมนี้ยาวยี่สิบไปเจ
มี
ไม่เอาไม่เล่นบุคณิตศาสตร์ไม่เอา
ไอ้เหี้ย
ยูมุมนั้นยาวเท่าไหร่
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ย
อินไอ้เหี้ยเพื่อน
เหี้ยมึงอย่าเล่นดิไอ้
ยูเส้นเหลืองยาวเท่าไหร่
เพื่อนมึงอัพ
เหี้ยมึงบูลลี่คน
ไหมเจ๊
อินไม่พอ
นับเลขเกินสองไม่ได้เหรอ
เพื่อนอัพอินไม่พอไอ้เหี้ยพูดว่าอ้าว
ไอ้เหี้ยโทโทฮีอีทมีเขาถือปืนมาแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเขาเอาลูกซองเก็บคนมาแล้ว
เขา เขาเอาก่อนเลย
น่ากลัวมาก
<laughs> โหด
เหี้ยฮอนด้า
ฮอนด้า
เวียดนาม
เวียดนามไอ้สัส
ไม่ทำไอ้เหี้ย
คนดาวเวียดนาม
ไอ้เหี้ยตัวแทนจำหน่ายไอ้เหี้ย
Bro what
ไอ้เหี้ยตัวแทนจำหน่ายวะ
โอ้โอ้ยท้องแข็ง
ไอ้เหี้ย
คนดาว
ไม่ใช่
เขามี
เวียดนาม
e sport เออสปอร์ต
อีอาร์ Sport ด้วยไอ้เหี้ย เหี้ยนี่ไม่ใช่อีเอนี่คืออีอาร์
โอ้ย อี อาร์สปอร์ตเอาแล้วฮอนด้าเวียดนามกูโดน อี อาร์ สปอร์ตเก็บแล้ว
อี อาร์
ไอ้
ไอ้ นา
sport that's not
เหี้ย
หีวงอยู่ไหนวะเนี่ยไปไปตามีคนวะ
the game ไม่ไม่รู้เหมือนกันลองดูลองดู
ไวต้าไม่เห็นอะไม่ไม่เห็นมีคนไม่มีไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวแบบ
อู้กูลืม
กูอยาก
อู้
อยู่อยู่
กลับไปเล่นเบอร์ริว
ดีพี
เอ้ยมีกระเจียวใหญ่อันนึงกันกระเจียวใหญ่ อยู่บ้านเดียวกับเบอร์ริวกับทุกอย่างในจักรวาลนี้ที่กู mark ไว้
จะก่อนนี้
ทุกอย่างจักรวาลที่มันของมึงเอ้ยกูเอากูเอา
ยังยังไม่มี scope เลยอะคูณสี่ยังไม่มีอะ
เหี้ยมึงก็เอากระเจียวใหญ่กูไปดิเหี้ยกูก็ mark มึงดิ
มีคนเอาไหมอะ
มึงจะเอาปะล่ะ
ไม่ มีแล้ว
เอาเอา
เหี้ยมึงโคตรดุมึงจะเอาอะไร
เหี้ย
เหี้ยมันเป็นคำถามธรรมดานะมึงจะเอาอะไร
กลับมาเขาเอาก่อนเลย
เว้ยเหี้ย
กลับมาเขาเอาก่อนเลย
เออมึงจะเอาเปล่า
นี่ไงกำลังไปหยิบเนี่ยเอ๋
แล้วไหน
เฮ้ยวงวานแล้วได้หี
แป๊บ
เฮ้ยแล้ว
เร็ว
นึง
ไหนเบอร์ริวกูวะ
ไอ้เหี้ยก็อยู่หน้าบ้านอ่ะไม่เดี๋ยวว่า
เหี้ยตายกูไม่ดีแป๊บนึง
ตาบอส
เหี้ยอยู่ตรงโต๊ะกับข้าวหน้าตรงไหนสักที่นึง
อ๋อดีอะเจอละ
ไม่ได้ แล้วมึงจะเอาไปเลยสัตว์
เออมึงจะเอาปะล่ะ
โอเคกูได้ของครบละ
จะเอากันละไม่นะ
ไม่ใช่อย่างนั้นดิ
<chuckles>
เจ๋ไม่เอาเจ๋เจ๋ยา
<laughs> กูไม่ใช่ตัวยูนะไอ้สัตว์อย่าเกครับอย่าเกไม่ชอบเท่า
หัวเราะอะกู
เจ๋ยา
ไหร่เลย
หัวเราะอะ
เจ๋
เหี้ย
เจ๋ไม่เอา
ดิสสีม่วงไอ้เหี้ยรถจอดไหนเนี่ย
ที่มึงเอารถไปดิ
เออกูแม่งแย่มาก
รถอยู่ไหน
อยู่ในใจ
อ่าเรียบร้อยไอ้เหี้ยแสดงว่าไม่มีไอ้สัส
อุ้ย มีนะมันมันแหก
นี่
คน
ขึ้นข้างบนไปแล้ว
กูไม่ใช่คนขับอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูรู้สึกดีว่ะไอ้เนี่ยกูมองขึ้นไปซ้ายบนแล้วแม่งไม่ใช่ร้อยยี่สิบแต่คือสามสิบอะ
ขับเรือมา
รู้สึกดีใจไปไปได้
สู้ๆนะเว้ยใครขับ
ไม่ใช่กูแล้วหนึ่ง
กูมีแต่หมวกหนึ่งอ่ะกูไม่เคยเจอหมวกสองเลยหน้าตาเป็นไงวะ
โจเดียว
เออแป๊บหนึ่งสักครู่
เร็ว
เนี่ย
เนี่ย
กูกูหาหมวกสองไม่เจอหรือ
<laughs> มึงเอาบวกหนึ่งไปใส่ก่อน
กูมีบวกสาม
อ่าหมวกหนึ่งก็ได้อ่ะมา
โอ้ยเหี้ยแหลก เอฟ พี เอส ตกอ้า
วง
เกม
ไอ้เหี้ย
มันไกลอยู่
เกมแม่งกระจอกยาก็ไม่มีหมวกก็
กล้ามทำเหี้ยอะไรฮะ
อ๋อไอ้เหี้ยโอ้
ไม่มี
บายดี
ยเหี้ยน้ำก็ชกออกปากเลยสัตว์
เขาเรียกว่า มาอยู่ใกล้ๆ
เออ ดื่มได้ที
เฮียเนี่ยมันตาแดงมึงดูดิ
ไอ้เหี้ยดูดยา
มันเป็นไรวะวะไปหาหมอเปล่า
แว่นเว้ยแว่นใจเย็น
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นแมนเบอร์ด็อกไอ้แบบ
เป็นกลุ่มก่อการร้าย
มองเฮียอะไรเจ๊
กูยังไม่ได้มองมึงเลยไอ้เหี้ยมึงดุยังวะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมเขาโหดร้าย
ไม่ได้เจอหน้ากันนานไม่ใช่หน้าหีทุกคนเลยสัส
เหี้ย สังสังคมแม่งโหดร้ายอ่ะไอ้เหี้ย แบบอารมณ์แบบไอ้เหี้ยตัวระบายอารมณ์กูมาถึงแล้วอ่ะไอ้สัตว์ขอระบายกับมึงหน่อยแล้วกัน
กูเลยอยากชอบเลยไอ้เหี้ย
มองเฮียอะไรเจ๊ เฮียใส่หน้ากากดำเลยเฮ้ยคนขับอย่าหันมาบอก
จับพวงมาลัยหน่อยอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียเนี่ย ไม่ได้เผลอไม่ได้คนจะตีมือเลยเฮีย ไอ้เหี้ยฝีมือการขับมันยังตาตึงใจอยู่เลยเว้ย
ขอโทษ
กูจำไม่ลืม
ไอ้เหี้ย Hell Driver ไอ้สัตว์แม่งเหี้ย
ไอ้นี่ดีกว่า
ฝีมือการขับทุกคนในนี้ยังตาตึงใจกันอยู่ด้วย
ไอ้ ไอ้นี่ไอ้นี่ดีกว่าไอ้ก็ไอ้ไอ้ที่แม่งแบบไอ้เหี้ยแม่งไอ้ด่านเหี้ยด่านทะเลทรายอะขับลงเขาไอ้เหี้ย
ยิงหลายตลบ
ไอ้เหี้ยข้างล่างมีคนกูบอกไอ้เหนือข้างล่างมีคนนะแม่งขับลงเขาไปแม่งคว่ำข้างหน้าเขาไอ้สัสโคตรเหี้ย
ไอ้ยังไม่เชื่อก่อนไอ้มึงจำได้ที่ไอ้นั่นว่าอะไรวะใครขับมาที่ทะเลทรายแล้วแม่งมีทางถนนเรียบๆกับภูเขาแม่งเรียกภูเขาไอ้เหี้ย
แม่งถลายลงไปเลย ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ
ก็ไม่เข้าใจเลยว่าเรียกภูเขาทำไมวะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ ไอ้เหี้ย มึงดูดิเออ เอาเงียบเลยเหี้ยเจอ
อยู่ไหนอยู่เรา
ไอ้กูยิงไม่แม่นด้วยเอ้ยมันมันอยู่ในนั้นมันอยู่ในนั้น
ปืนเข้าไป มันอยู่ในมันอยู่ใน
เดี๋ยวดิ
อยู่ใน
แหลกไอ้เหี้ยอย่าพึ่ง
สกูในสกู
อยู่ในสกูลแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนเยอะ
โอ้ย frame frame by frame frame by frame
คนเยอะแหลกแหลกโอ้ยโอ้ย
โอ้ยยิงรวยนะวะเอ็น
โอ้ยโอ้ยคนเยอะคน
แอลอาร์
โอ้ย
เยอะแหลกแหลก
ออโต้ไอ้เหี้ย
มึงเล่นเป็น frame by frame แล้วเฮ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เหี้ย Adobe Illustrator
<laughs> โดนแบนมาไอ้เนี่ย
ไม่ใช่เอ้ยนั่นมันรถคนนี่คุณ
แป๊บไอ้โอ้โหเชี่ยยาขวด
หน้าน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยซ้าย
มันเม็ดเลย
เอ้ยมันอยู่ภูเขามันอยู่ภูเขาไอ้สัตว์มันอยู่ภูเขา
คนซ้ายคนซ้ายคน
เออ
จอดอย่าจอดนะ
เออ
เออ
อย่าจอดนะไอ้เหี้ยไปไป
เออ
กูอยาก
แล้วก็มึง
ไปไป
เห็นเลย
ไปไป
ลงเมืองไปมึงก็เจอเหมือนกันเลยมึงก็ไปทางไหนก็ไปก่อนเนาะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายหนีไปเลี้ยวซ้าย
ไอ้ปืนไม่อย่างดีนะไม่ เอ็ม สี่เกมวะไอ้แบบ
วุ่น วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายมาก
แค่ปืนไม่อย่างดีเลยว่ะเพื่อน
คนขับไม่ใช่สมาธิไอ้เหี้ย
ไปไปไปไอ้เหี้ยเขายิงกันอยู่ไปไปไป
มึงให้กูกินยาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เป็น
ไอ้
โอ้
บ้าไอ้
ปืนไม่อย่าง
ยสัตว์ไอ้
เหี้ยนี่เป็นบ้า
ดีเลยว่ะเพื่อน
เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูควรลาออกการเล่นปืน auto เลยไปละ
ถ้ามึงเอาแล้วตัวต้มเรื่องอะไรลูกซองเหรอวะ
แม่ง ต่างคนแม่งต่างอยู่หนาเลย
เอ้ยกูเล่นมินิดีกว่า
เล่นนี่ดิเล่นนี่เอาลูกซองใส่จุดแดงเนี่ย
ที่กูลาออก
ขึ้นเขาเนี่ยเพื่อนกู
ได้เลยเว้ย นี่เราต้องเข้าวงแบบมีหลักการนะ
โอ้ยไอ้เช็ดแม่กูกินยาได้ครึ่งหลอดแล้วมันจะเต็มอยู่แล้วเนี่ย
นี่มันก็แดกดีๆดิอย่าปากรั่ว
มึงก็กินดีๆเหี้ย
เอ้ยสัส ไม่ใครลีนเลยวะ
เออกูจะดื่มได้ไอ้ชิบหายไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูแล้วหนึ่งไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้เจแดกยาแน่
เฮ้ยไอ้เนี่ย
เจ็บปะ
airdrop ขวา
ยา
ไกลๆ
พูดทำไมอ่ะพูดทำไมอ่ะไม่เข้าใจเลย
ไหนดอก
กูได้กิน airdrop ไว้เหี้ย
มีใครอยู่ไหม
ไม่น่ามีหรอกมีจริงกูตายแล้วไอ้เหี้ย
แล้วก็ยิงตายเลยไอ้เออ
กูว่าตายเพราะเงี้ยแหละ
เออ
ขอยาหน่อย อย่านะโอ้ยนี่หมวกสอง
สต็อกมันหนักอะ
เฮ้ยยา
ชี้เจอแล้วหมวกสองนะ
โคตรดีใจอะ
แอนัทแอนัทหมอมี แก้ฝีแก้หิด
เฮ้ย
ไอ้ก้ามินิ
แกหิดแกฝีอ่ะ
อะไรวะเอฟ
มินิ
มีแล้วมีแล้ว
ไม่นี่อะ
เรามา spray control เลยกันไหม
สเปรย์คอนโทรลได้ไอ้เหี้ย
อันนี้ทำให้เขากลัวหรือว่า
เฮ้ยโคตร
เออว่า light stock มัน
เหี้ยเลย
โอ้เป็นได้หียังไม่เล่นไบสันนี่วะ
หายาก
มาแล้วเพื่อน พี พีไบสัน แถวปืนไหม
เล่นไปสันเลย
นี่นี่แรงใช่ไหมนี่แรงใช่ไหม
นี่แรงใช่ไหมไอ้เหี้ย
แรงแหละเออ
เหลือสิบหกคนในเฮียแรงไงไอสัตว์
ไอ้เหี้ยกูชอบกูชอบการที่ปืนปืนกู
แรงแหละเออ
โอ้โหอย่างนิ่งเลย
มีขาตั้ง โอ้ยใบสันอย่างนิ่งเลยนะ
โอ้ยได้ละปืนโปรด
ผืดโปด
เบื่อเบื่อตา
ไอ้เหี้ยแล้วมีเยอะเลยนะแม็ก
ไอ้ก้ามึงบอกกู
ไบสัน
มันมีเยอะ
ทีว่านั่นรถวันนั้นวันนั้นวันนั้นรถเกิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้แล้ว
เดี๋ยวมันมันมันเกิดได้เองตามธรรมชาติเองไม่อย่าคิดว่าเลยวะ
โอเคกูเชื่อกูเชื่อแสดงว่ากูเชื่อบ้านนี้ไม่มีแต่มึงลองไปดูดิ
ไป ไอเจด
ไปเลย ไป
ว่า
ไป
อ่ะ
ตายกันหมด
หลังนั้นอะ
ไปแล้วเหรอ
แน่ตายกันหมดแน่
หลังมาร์ค มึงไปคนเดียวนะกูไม่ไปนะ
หลังมาก
เอ้า
<laughs>
ไอ้เฮียนี่อะไรของพวกมึงเนี่ย
เนี่ยมึงดูมึงดูคันนั้นดิไอเจดมึงว่านั่นรถเกิดมั้วะ
อะไรเผื่อมึงจะแบบ เพิ่มความเพิ่มความฮึกเหิมไง
ไหน ไปทำเหี้ยเลยเมื่อ
โอ้โหเกิม
มึงว่านั่นรถเกิดมั้วะไอ้เหี้ย
พี่เขิม ไอ้สัตว์ ไหน
ได้
ข้างบน
ได้ได้ได้ไอ้เหี้ยอย่างนั้นอะรถเกิดมั้วะ
อยู่ ตรงนั่นน่ะหน้าห้องพี่อะพี่หนึ่ง
นั่นน่ะมึงเห็นยูซ่าป่ะ
เออกูเห็นแล้วไม่มันอาจจะมันอาจจะจอดตามธรรมชาติก็ได้ใครจะไปรู้เออ
ไอเดี๋ยวพันเหี้ยมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นกับมึง
เออเกิดไอ้รอยแผลนิดหน่อย
รถล้มเหรอไอเดี๋ยวรถล้ม
นั่นประมาณนั้น
ตรงเก้าอี้อ่ะพี่หนึ่งเก้าอี้หน้าห้องพี่โจ
หนึ่งอันโอเค
ไอ้เหี้ยกูเล่น PUBG แล้วกูเสียงดังว่ะไม่ชอบเลย
เอ้ยมันเหลือตั้งสิบสองคนเนี่ยสิบเอ็ดละ
เออใช่เลยเว้ย
ตาย
กูโกหก
ไม่ดีนะเว้ยก็
ทำไมวะ
หกหมดเลยไอ้เหี้ย
อะ
แล้วหก
อะไรวะใครกระเชาะ
อะไรวะ
เออช่างแม่ง
เฮ้ยสลันลา
เฮ้ย ไม่เอาเหี้ยดีดยิงไม่โดน
เดี๋ยวจะสลันลา น่าสนใจเลย
เอสแอลอาร์นะ
ไม่เอาดีกว่าไอสัตว์แม่ง
<laughs> ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
น่าหยี
เฮ้ย
เอามาดิ เอส แอล อาร์ อยากเล่นอยู่
อยู่ในห้องน้ำบ้าน
ห้องนำไหนว่าห้องนำ
ห้องเนี้ย
เจแคมปิ้งเหี้ยอะไรอ่ะ
เห็นอะไรกันแล้ว ฮะ
อุ้ยกระทะ
เจชนะทำเหี้ยอยู่บนหลังคา
ไม่ก็เขาบอกว่าเออให้ดูตรงนี้กูก็ดูนี่ไง
เดี๋ยวมึงก็ตกลงมาทายาหม่องเว้ย
ว่า
เฮ้ยกี่ร้อยกล่อง
มึงดูไอ้ยี่สิบกล่องก็ไม่หายอะ
ทำไมพูดมากจังวะพูดมากจังวะเหี้ย
<coughs>
<laughs> เก็บกดมานาน
เออเหี้ย
เหี้ย
ไม่ได้พูดนะไม่ได้พูดนะ
ไม่ได้คุยกับเพื่อนนานไม่ได้คุยกับเพื่อนนาน
ไอ้สัสคุยอยู่ที่โรงเรียนก็ไม่ค่อยคุยนะไอ้เหี้ยพอเข้าเกมคุยกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก็คุยคุยปกติ ด่าพ่อเหมือนเดิมเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
น้อยน้อย
<laughs>
ต่อย
อยู่อยู่อยู่โรงเรียนเปรี้ยว เปรี้ยวไม่ได้ไอ้ก็
ได้อยู่เรียนเปรี้ยวได้เลย ต่อย
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
ต่อย
<laughs>
ต่อย
เฮ้ยคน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 คุยแล้วคนคุยแล้วคุยแล้ว
เฮ้ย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 
ไหนวะไหนวะ
มันมันออกมาแก๊ปใส่กูอะเออประตูบ้านประตูบ้าน
ไหนวะไหนวะเอา เต้า เต้าบอกดิเต้า
เฮ้ยยิงแล้วยิงแล้วเฮ้ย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 
ขอพ่อมึงดิ บ้านหน้าบ้านหน้าตรงที่มึงเคย mark รถกันไว้อะเออ
บ้านนาไหนไหนไหนบ้านนาบ้านนา
นี่ไงข้างหน้าข้างหน้า
บ้านนาบ้านนาบ้านนาลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่งเงี้ย
บ้านนาบ้านนา
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
บ้านหน้าไอ้เหี้ย บ้านหน้าพ่อมึงเพื่อนกูไปแล้วไปแล้วเพื่อนกูไปแล้วหนึ่งคน
ที่มันต้องขึ้นว่ากูยี่สิบสาม damage แน่ๆเลย
เฮ้ยตาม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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเพื่อนมึงไปนู่นแล้วตามตาม
มุมไม่ค่อยดีเปลี่ยนมุมแม่งเลย
เปลี่ยนมุมไปเรื่อย
เฮ้ยเฮียอย่าไปเยอะๆกูยิงไม่โดน
อ๋อโอเคโอเคโอเคกูกูหันละกูหันละ
คือเหี้ยแล้วเอานั่น
เอ้ยนอกแล้วนอกแล้ว
อุ้ย
เรียบร้อย
จุบจุบจุบ
จุบจุบ
อู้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 
จุบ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 
อู้อู้อู้
จุบ
อย่ามุกอย่ามุกเร็ว
อู้ ไม่ถึงนี่
ไอ้ก้ากูว่าของนี้เล่นได้ของนี้เล่นได้
ไอ้ยังกูมาไม่ถึง สมมติกิ้งตุ๋ย เอาเดียวดิ
นี่นั่นน่ะวิ่งอยู่วิ่งอยู่เห็นป่ะปะ
ช่วยด้วย
ดูให้ด้วยไอ้สัตว์
ช่วย ด้วยช่วยด้วย กูมาลองกระสุนมันก่อน <laughs> มันแรงดีเว้ย
นั่นแหละแรงมากไอ้เหี้ยก็ลูกเจ็ดเต็มเต็มหัวมึงไงไอ้เหี้ยชิบหาย
หัวกูเหลือสอง
โอ้ยโอ้ยเฮียดุจังวะ
ไม่ใช่มันยิงจากไหนวะไม่ยิงจากคมเลยไอ้นี่เอ็ดอะ
หลังกำแพงหลังกำแพงตรงมากูใกล้ๆมากูมันมีกำแพงกัน
มองไม่เห็นวะไอ้เหี้ย มามาแบบตรงๆนะ
แป๊บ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 
เพราะกูต้นไม้บังไอ้สัตว์มองไม่เห็น
ขออนุญาตไอ้เหี้ย นี่เล่นหินดิ
อ๋ออ๋ออ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้ มุม
เนี่ยเนี่ยเห็นปะอุ้ยอุ้ยเฮียเฮีย
อุ้ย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 ไม่ยิงรัวจัดเลยเฮียเป็นใครวะไอ้สัตว์
แม่นนะแม่นนะ
เราเล่นแรงอะไรวะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่มีแรง
นั่นดีเฮียเราอยู่
เราอยู่
ไอ้เฮีย
แรงอะไรวะเนี่ย
แรงอะไร
กูเล่นอะไรอ่ะกูมาเล่นช่วงซีซั่นใกล้ปิดอ่ะโอ้ย
อืม
โอ้
โอ้ย
ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่นนะแม่นนะ เอส เค เอสไอ้เหี้ย
เฮีย แม่งเป็นหัวเป็นหัวเลยว่ะคุณ
กูไม่อยากเล่นละ
กูไม่เล่นละ
<laughs> กูไม่
เดี๋ยว
กูไม่เล่นละ
อยากเล่นละ
ของจริงของจริงของจริงเว้ย
ไอ้แม่งมึงโหดเกินไอ้เหี้ย
กูตัดคลิปแล้วไอ้เฮียมาทำไม
เหี้ยเวทนักแข่งวะเอาเว้ย
เฮ้ยเหี้ยเพื่อนกูล้มบ่อยจังเลย
เวทนักแข่งที่ไม่ยิงเอส แอล อาร์สามนัดติดนะเหี้ยแล้วไม่ยิงโดนหัวลูกนั้นพ่อตายเลย
แป๊บนึงเนี่ยแป๊บนึง
มันมันไม่ถึงมันไม่ถึงไม่ถึง
เอาไม่ถึงนะ ไอ้เหี้ย
เชี่ย แม่งรอโหกูนัดเดียวไปมันไม่หยุด
ขยับขยับที่ที่นั่นหน่อยก็ดีนะเว้ย
เอาแล้วเพื่อนกูใส่หมวกแก๊ปแล้วไอ้เหี้ยไม่มีหมวกเหล็กแล้วไอ้สัตว์
ถ้าหากว่าถ้าหากว่ามันเดินมาเราจะได้ เราจะได้ตายไม่พร้อมกัน
ระวังนะเว้ยมันโหดมาก
ไอ้เฮียมันหายไปแล้วไอ้ก้า
ขาแม่งคมสัตว์อะ
เออขาไม่คมจี
ผมแบบไปคิด
จัดเอาจัดเอาเลย
อันดับหัวผู้เล่นอะไม่มีอะไรทำอะ
ยิงกับอีดอก เอ เค เอส อ่ะยิงจกโจโจโจ เหี้ย
กลับไหมกลับไหม retreat retreat
พ่อตาย
กูเห็นแล้วมันอยู่ไหนแต่แบบมันอยู่หลัง
เพื่อนมึงเห็นเฮียโอ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
โอ้กูชุบมึงสามรอบเลยเฮียเป็นหมอส่วนตัวมึงเนี่ย
เฮ้ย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 มึงอย่าเวอร์ดิสัตว์จริงกูเกือบ
คิดมันโคตร
กูเห็น
ตาย
เวอร์
แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยแต่แบบ
ไม่ไม่มันพลิก
เฮีย
อี คิว อี คิว อีคิวแบบนี่แหละไอ้โคตรเร็วอะ
ใช่ใช่ใช่กูเห็นแล้ว นายหีแหละ
ไม่ได้ไม่ได้เรา
เอาหัวไว้
ไอ้เฮีย
เล่นเราเล่น
มันอยู่ไหนเนี่ย
ตาย
โอ้
อุ้ย
ได้ assist ด้วย
เรียบร้อย
ไอ้เนี่ยมึง
เฮีย
คม
ยิง
เฮ้ย
จัดคมจัดเอาแล้วเว้ย
ยิงเซตสามไปเนี่ยยิงเซตสามแล้วเอาแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวตัวตึง
<laughs> เหี้ยตัวตึง
เฮ้ยเฮียเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยชาร์จแล้วไอ้
เฮียเนียนรีเทิร์น
เว้ยเหี้ยมึงมีคนโลกโคตร
เจสไอ้เฮียเนี่ยชาร์จแล้ว
แป๊บนึง
น่ากลัวเลยสัตว์
หิวเลือดอยู่เนี่ยไอ้ชิบหาย
เหี้ยมึงมีโคตรน่ากลัวเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งไม่กลัวเหี้ยเลยไอ้สัตว์
น่ารักจะตายกู กลัวอะไรวะกลัวกลัวอะไรกัน
เหี้ยบิว เดี๋ยวก็เหี้ยอะไรไม่รู้เข้าหัวหมด
เหลือเยอะนะเว้ยเหลือสองท่านแหน่เฮีย
เดี๋ยวมัน
ชา
มันอย่าลืมด้วยว่าสองมากกว่าสี่อะ
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยเพื่อนกูโดน
ดูจากไหนอะดูจากไหนวะ
โดนอะไรกัน
ไม่รู้เก็บเสียง
อ้าวไอ้เฮียละกู
เก็บเสียงด้วย airdrop แน่
แม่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 ดอกถ้าเป็น airdrop มันต้องแรงกว่านี้เว้ย
ไม่ไม่ไม่ถ้าแอร์ถ้า airdrop ต้องแรงกว่านี้
ถ้าเป็น airdrop กูต้องน็อกไปแล้ว
กอซ่ากอซ่าอยู่นี่ กอซ่าอยู่นี่
ไอ้เจ๊เช็คบ้านนี้ดิ
เดี๋ยวกูเอาไปละ
บ้านซ้ายอะ
ๆได้
เงียบจังอะ
เหี้ยดิยิงจังเลยสัตว์
มันเงียบไปอ่ะชั้นแรกเคลียร์กูขึ้นไปดูชั้นสองก่อน
จะ วี เอสไม่ได้สัตว์
แต่
เอ้ย
ยิงโจะโจะโจะ
ปกติชั้น แต่ที่กูเล็งชั้นสองมันไม่มีนะ
ไอ้ก้าไอ้ก้าไอ้ก้าหลังมึงไอ้ก้าหลังมึง กล่องแดงๆกล่องแดงๆ
ไม่มีบ้านนี้ก็เคลียร์
อ๋ออ๋อหน้าหีนี่ไอสัตว์กูวิ่งไปกูก็ตาย
โอเค
ละ
โอ้มีคาด้วย
แต่กูจะวิ่งควรเลยสัตว์
วิ่งเลยวิ่ง
<laughs> วิ่งหนีเอาตัวรอด ไหนว
ไอ้เหี้ย
โอ้โหกอซ่าว่ะคุณ
ะ
โหไอ้เหี้ย
คิดว่าอยู่บ้านนู้นปะ
ไอ้เหี้ยกูเล่น Sniper Elite อีกอะ
หลัง ฝั่งนู้นเลยอะ
เออกูว่ามันอยู่ฝั่งหนึ่งด้วย
เนี่ย
ไกล
ขาวแฟเบิร์น
ข่าวจอห์นสันนะ รู้จักโอ
เย่ ซี เจ
โอ้มันอยู่ไหนวะเฮ้ย
โอ้ซีเจซี เจ กูโดนแล้ว
อยู่ในใจ
สัตว์ขอบคุณ
เขามาทักหามึงอะไม่มีอะไรมาก
ขอบคุณสำหรับคำตอบอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วหลังเนินหลังเนินกินใกล้ๆเสาเรียบร้อยควาย
โอเคโอเค นี่ไงโดนเพื่อนกูไปเองโง่
อุ้ย ไอ้เหี้ยเหลือกูและไอ้สัตว์ยังไม่ได้ทำผลงานเลย
กูก็ยังไม่ได้คิวเลยกูเสียใจด้วยเจ๊
เฮ้ยเหลือตัวเดียวกูยิงนัดเดียวมันตายเลยเหลือเรียบร้อยครับไอ้น้อง
หลังซักรถใช่
อยู่นี่
ไอ้ก้าเราเอ้ยไอ้ก้าเออก้าเรามันเปิดโลนะเว้ยเหี้ย
อ๋อโอเค เฮ้ยได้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  ละอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายเหมือนกันนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยนี่ยาวหมดยังเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันเยอะเลือดแม่งอย่างเยอะเลยเมื่อกี้กู
เยอะเยอะ
ไอ้เหี้ยเรื่องไม่อย่างเยอะไม่ยิงโดนหัวกันแบบเรายิงกันแบบไม่หยุดอะไอ้เหี้ยมันยาวยังไม่หมดอีกได้
ยิงโดนไปไอ้สัตว์
เกาะมันแตกแล้วนะจริงอ่ะเกาะมันแตกแล้ว
มามึงมาไอ้เหี้ย กูขอเต็มขอเต็มหลอดก่อนไอ้สัตว์
เออกล่องไม่เหลือ
หมวกกับเกาะไม่น่าเหลือแล้วมั้ง
เกมอะไรวะ
PUBG
เออเหี้ยโดนหนักจริง
จี
หมดละ
เฮ้ยอ๋ออ๋อแย่แย่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้แย่
แย่แย่แย่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้ว
แย่
โอ้ยนี่มึงโหดจังวะ
ไอ้เจเจมึงเห็นมึงเห็นมันเห็นมึงแล้ว
ไอเกมอะไรนะ
PUBG ครับจี
โอ้ย
ที่กูใส่กินที่สูตรจริงไม่ได้ไอสัตว์มึงโหดจังอะ
เจเจมันพี
แบบนึง
เฮ้ยเกาะมือเกาะกูก็ไม่ต่างกันมากนะเว้ยเจจริงแล้ว กูว่ามันอยู่หินเดิมอยู่กูว่ามันอยู่หินเดิมอยู่หินเดิม
เหี้ยแล้ว
มันเดินแนวไม้เอาไอ้เหี้ยอูไม่น่าโดนหินเดิม
เจ๊
เฮ้ยเฮ้ย
สู้ๆด้วย เออกูนึกไปเฮ้ยมันวิ่ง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 
เฮียมันวิ่ง
มาร์กเลยมาร์กเลย
ตรง
มันวิ่ง
มาร์กเลย
ไหน
มันวิ่ง
มันวิ่งแนวไม้วิ่งแนวไม้แนวแนวไม้นะ
แนวเนิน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 มันวิ่งเนินวิ่งเนินมันวิ่งเนิน
วิ่งอยู่ ไม่ถือปืนอ่ะถือถือถือปืนถือถือถืออยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้
เจ็ด เจ็ด
ซ้าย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 เจ็ดซ้ายซ้ายเจ็ดตาบอด
ต้นไม้ด้วย เออต้นต้นไม้มาร์กูต้นไม้มาร์กู
ต้นไม้มาร์กมึงเลย
อ่าชะ
เออ
เฮ้ยได้ได้กระบอกปืนโพเฮียหินติดหินนั่นน่ะกูบอกให้
นอนอยู่มันนอนอยู่อุ้
เออ
อุ้ย
อุ้ย
ย
โดนหัวได้ไอ้เหี้ยทำไมหัวมึงแข็งจังวะไอ้
อะไรอ่ะ
เกาะสามเปล่าไอ้ยหมวกสามเปล่า
เหี้ย ไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยมันโดนหัวตั้งหลายรอบนะเว้ยมันไม่ตาย
มันเละหมดแล้วไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือ
ไอ้เหี้ย
จริงวะ
แล้ว
มึงบ้าแล้วไอ้เหี้ย
บ้าเปล่าเรื่องแปดร้อยไอ้สัตว์
งั้น งั้นไอ้เจดเจดฟังกูฟังกู มันโดนคอ
เออกูว่าคิดมึงน่าจะโดนคอไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ยไอ้เหี้ยกูปวดใจไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่ตายแล้วสักทีวะไอ้เหี้ย
เอ้ย
โดนเหี้ยโดนคอ
นี่มันยิงยิงยิงไม่ตายสักทีวะไอ้สัตว์เป็นบ้าเหรอไม่เข้าใจเลย
ไอ้เหี้ย
ทำไมสี่ร้อยมันไม่ยอมไม่ยอมตายมันไม่ยอมตาย
ยิงเป็นคนเนี่ยร้อยสองร้อยสี่ร้อยเหี้ยเนี่ยไม่ตายสักทีวะมึงเป็นบ้า
มึงเอากระสุนมาร้อยหนึ่ง
เอ แอล อาร์ กูรัวใส่ตัวแม่งอะไม่ยอมตาย
ไอ้เหี้ยมินิทรงพลังจริงไอ้เหี้ย ยัดแม่ขาก็แปดยิงคอไม่ตายไอ้เหี้ย
ยิงหัวเอาหัวเอาไอ้โคตรเวอร์ จะเป็นแขกแน่เลยดิบอกไม่ดี
แจกใบแป๊บนึง
เฉีย
กลับมากูเอาก่อนเลย
แพ้แพ้แพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้แพ้เท่ากับแม่งแฮกไอ้
ไม่แขกแน่
เฮ้ยมันเกินไปจริง
ไอ้เหี้ย
เลยดิบอก
ตัวนี้เกินไปจริง
มึงเรียกมึงหลังนี้
ไอ้เจไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
เรียกกูได้เลยเจ็ดยิง
ว่า
เปลี่ยน
คอไอ้
ว่าว่า
สีเปล่า
เหี้ย
เป็นสีป่ะเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเปลี่ยนสีก่อนเปล่าเออ
ออกก่อนออกก่อน
นี่เดี๋ยวกูลาออกไม่ใช่แล้วมินิ
สไลด์โต๊ะ
เจเอาดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยสิทธิ์ได้ไว้สัส
ได้ได้